สวัสดีครับ ช่อง torry Sniper ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมในวันนี้เราอยู่กันใน Driving Empire วู้ฮู้และเราอยู่กับเจ้ารถสุดสวยคันนี้ สองพันสิบเจ็ด Lapland แปดแปดแปด พี เอส นะครับ หรือในชีวิตจริงนั้นก็คือ McLaren นั่นเอง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโฉมไหนนะ เจ้าคันนี้เป็นรถ limited นะครับ จะ off sale ในอีก สาม วันนะ ซึ่งกว่าคลิปนี้จะลงผมคิดว่ามันน่าจะซื้อไม่ได้แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเราแต่งกันเลยแล้วกันนะว่ามันจะแรงจะโหดจะคุ้มเงินไหมนะครับ กับ แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับตองแปดทั้งนั้นเลยนะครับคันนี้ไม่รู้ว่างบ สอง ล้านของเราเนี่ยจะพอกับการแต่งเครื่องของเขาหรือเปล่านะแล้วเจ้ารถคันนี้นะครับรูปทรงสวยเลยทีเดียวนะฮะมาในธีมดำเทาส้มนะครับและมาพร้อมกับสปอยเลอร์สุดซิ่งมีที่ดักอากาศอยู่ด้านบนเท่ๆแบบนี้เลยนะความเร็วสูงสุดเครื่องเดิมของเขาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย สองจุดเก้า วิ และ handling เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นรถที่มีสมรรถนะดีเยี่ยมคันหนึ่งเลยนะครับทุกคน และสามารถ explore ได้นะครับ มาดูกันว่าเขาจะเปิดอะไรให้เราได้บ้างเนาะ explore มาเลย นี่เลยครับทุกคนนะ เปิดประตูสวยๆแบบนี้ แดชบอร์ดภายในเป็นสีดำนะครับ มากับเบาะตัดส้ม และก็ด้านข้างส้มๆดำๆแบบนี้นะครับ เอาละครับ ปิดประตูก่อนและเรามา purchase กันเลยนะครับ รถคันนี้ถ้าซื้อไปแล้วจะไม่สามารถขายคืนได้นะ จะอยู่ในคลังเราตลอดกาลนั่นมันเยี่ยมมากนะ <laughs> purchase เลย บู๊ฮู้และรถที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ มี serial number ด้วยนะ หนึ่งหนึ่งสองห้าศูนย์ นะ นี่คือ run number ของเรานะ เท่ไหม เอาละครับทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยนะ โห แต่ของเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะเนี่ย รู้สึกว่าชอบมากเลยอ่ะ ไม่อยากจะเปลี่ยนสีเลยนะคือสีทำมาลงตัวแล้วนะ แต่ด้วยความที่เราต้องแต่งนะครับ เราก็เลยจะต้องเปลี่ยนนั่นเองให้มันดูมีความแตกต่างใช่ไหม และนี่ฮะ เสียงท่อของเขาครับ โอ้โห เสียงบาดใจเกินไปมุ้ยอ่ะ เนี่ยฮะ โอ้โห เสียงหวานจริงครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะฮะ มาครับทุกคน เราก็มาแต่ง performance กันเลยฮะ มาเริ่มกันที่ suspension และกัน จริงๆมันก็เตี้ยแล้วนะ เราจะเอาให้เตี้ยกว่านี้อีกงั้นเหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะมันจะเตี้ยขนาดไหนนะครับเอาละครับ และนี่ก็คือเตี้ยแบบสุดๆเลยนะทุกคนนะ offset ล้อแบบเกือบจะล้นนะ มิลๆนะครับ ตึงๆแบบนี้เลย เฟี้ยวไหมนะ <laughs> หมดงบไป หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆนะครับ อ่ะ ใส่มาเลยครับผม ดูฮู้แล้วมากันต่อที่ Engine นะครับ โอ้โห Drag Engine ทุกคน สามแสน นะฮะ ตัวตึงของเรานะครับ Purchase เลยนะครับ เงินหายเลยฮะ โอ้โห จะร้อง มากันต่อที่ Aspiration นะครับทุกคน เครื่องเดิมเขาเป็น Twin Turbo Charge นะฮะซึ่งจริงๆ อันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ เสียงเพราะด้วย และเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ Supercharge นะครับ เปลืองเงินเกินใช่เหตุ ความแรงไม่ต่างกันมากนะ เพราะฉะนั้นผมเลยใช้เป็นของเดิมนะ Twin Turbo นะครับ ไปกันต่อที่เบรกนะฮะ อันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะ สต็อกเบรกไม่ดีนะครับ ต้องใช้เป็น race brake นะครับ สาม หมื่นห้าพัน จัดมา และก็ยางนะครับ ยางก็ต้องเป็น Instant Grip เท่านั้นนะ ตึงๆนะฮะ โอเค ห้าหมื่น เลยเหรอ เหลือ เจ็ดแสน นิดๆแล้วนะ แต่ว่าเทนต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องใช้เป็น All Wheel Drive นะฮะ ของเดิมเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผม ใส่มาเลยครับ สองหมื่นห้าพัน นะ และบูทแน่นอนครับ เราเคยซื้อไปแล้ว Premium Boost นะครับ แล้วก็ Equip มาเลย เอาละครับ เท่านี้การแต่ง Performance ของเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้โหโอ้โห fitment สวยไหมทุกคน ล้อมันแบบแบะนิดนึงนะ ปิ่มๆนะครับ มันกำลังสวยเลยอะเนาะ เอาละครับทุกคนฮะ เรามาต่อกันที่ Appearance กันเลยนะครับ เจ้ารถคันนี้สามารถเปลี่ยน Primary Color ซึ่งก็คือสีเทาของเขาตรงนี้ได้นะครับ Secondary ก็เปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งก็คือสีส้มด้านหน้าเล็กๆตรงนี้นะ และในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ไปยุ่งกับการเปลี่ยนสี Primary Color แล้วก็ Secondary Color นะครับทุกคน เพราะว่ามันลงตัวอยู่แล้วนะ ผมรู้สึกชอบแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเราจะมาหาลาย wrap กันนิดนึงแล้วกันนะครับ ให้มันดูโอเคใช่ไหม เรามาดูลายนี้กันครับ Triangular Weave นะฮะ จะเป็นยังไงครับ โอ้โห ลายมันเบลอๆแฮะ มันไม่คมนะครับ มาดู Metallic Paint นะครับ จะเป็นยังไง อู้อันนี้สวยแฮะทุกคน เปลี่ยนพื้นผิวให้มันดูด้านๆนะฮะ มาดูลายไม้ไหมลายไม้ โอ้โห รถไม้ไปเลยอ่ะ ไม่เอาฮะ มาดู Circle นะครับ Circle ก็ลงตัวเหมือนกัน หรือจะมาดูเป็นลาย camo แนวลายพรางทหารแบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับทุกคน เอานะครับทุกคนนะ และลายที่ผมจะเลือกใช้นะครับ นั้นก็คือนี่เลยฮะ Police นะครับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เรียบหรูดูมีสไตล์นะ โอ้โห ลงตัวไหม เอาล่ะ Purchase มาเลยละกันนะจ๊ะ Yes ไป เรียบร้อยแล้วนะ แต่งกันง่ายๆเร็วๆอย่างนี้เลยนะครับ ในครั้งนี้ สีเบรกผมก็ถูกใจสีส้มของเขาแล้วนะ ก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ สี interior สีส้มเขาก็สวยอยู่แล้ว ในครั้งนี้ก็ไม่เปลี่ยนนะเนี่ย โอ้โห มันโอเคนะ <laughs> สรุปเราเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย เปลี่ยนน้อยจริงเลยนะ อ่ะ เปลี่ยนสี interior หน่อยแล้วกันนะครับ ขอเปลี่ยนใจนะ มาดูกันว่าจะเอาสีน้ำเงินหรือสีแดงดีนะครับ เล็งๆไว้แล้วแหละ มาลองดูสีน้ำเงินก่อนแล้วกันนะ นี่ดูทึบๆนะครับ และก็สีแดงนะครับ ประมาณนี้เลย เอาละสีแดงลงตัวแล้วนะ สีแดงดู racing ขึ้นไปอีกนะครับ ลืมสังเกตเลยนะทุกคน ฝากระโปรงหน้าเขาเป็นคาร์บอน Kevlar มาด้วยนะ สวยมากนะ เอาละครับ มากันต่อที่ริมนะฮะ ซึ่งล้อเนี่ยผมตั้งใจจะเปลี่ยนนะ จะหาล้อเท่ๆใส่นะครับ มาดูเป็นลายนี้ครับทุกคนฮะ Rotiform ครับ ดี ไอ เอ ฮะ นี่ เป็นยังไงล่ะ กระทะคูลๆหรือจะดูเป็นนี่ฮะ Nortec เอ็น โฟร์ นะครับ ลายนี้ก็สวยนะ ว้าว ไปได้นะครับ มาดู Vulcan ซี สองแปด นะครับ อู้อันนี้เท่แฮะ ผมน่าจะเอาอันนี้แหละ รู้สึกถูกชะตานะ ทุกคนซูมไปดูใกล้ๆกัน โอ้โห ละเอียดดีมากครับ Vulcan นะครับ และตรงนี้ก็ Volt Racing ตรงนี้ Way Engineering นะ โอ้โห สุดอะตัวจี๊ดอะล้อเนี้ยเอาละฮะ purchase เลยครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะมากันต่อที่ paint rim นะครับทุกคนมาดูเป็นสีขาวก่อนแล้วกันนะว้าวสวยนะแต่จริงสีเดิมเทาๆก็สวยอยู่แล้วนะครับเรามาลองปรับ reflection ให้เงาๆกันนิดนึงแล้วกันเนาะและนี่ก็คือ reflection ศูนย์จุดหก นะครับทุกคนไม่สวยนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดีอยู่แล้วนะนี่ครับทุกคนด้านๆนิดนึงนะมาลองดูเป็นสีนี้แล้วกันครับสีไทเทฮะประมาณนี้เนาะลองดูสีขาวนะครับสีดำไปเลยแล้วเป็นยังไงว้าวอันนี้ดุเกินไปนะทุกคนขอเป็นสีเดิมของเขาแล้วกันนะเทาๆนะครับป้ายทะเบียนนะฮะอย่างสุดท้ายเรามาใช้เป็นรีท่าแล้วกันนะส้มๆฟ้าๆนะครับ purchase มาครับ ห้าพัน แฮะและก็เลขทะเบียนด้วยใช่ไหมแปดแปดแปดแล้วกันนะเพราะรถเขานี่มันแปดแปดแปดทั้งคันเลยนะทั้งราคาทั้งรหัสตัวถังนะเอาละครับทุกคนนะเท่านี้เราก็แต่งเสร็จแล้วนะโอ้โหสวยเกินไปอ่ะดูดิใครว่าไม่สวยบ้างล่ะไม่มีหรอกนะใครๆก็ชอบใช่ไหมโอ้โห และเสียงเขาเนี่ย เสียงมันยิ่งกดยิ่งมันแฮะทุกคนเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูเวลาใน Drag Race กันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ Lady and Gentlemen มาดูกันครับ Drag Race Sprint นะฮะรุ่นเดียวกันเลยนะคันนี้นะ ขอความอนุเคราะห์จากน้องๆในแมปมานะฮะเอาละเตรียมพร้อมนะครับผมห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปครับวู้ฮู้ ดุนดุนโอ้โหรอบมันมาเร็วนะเนี่ยในโตไปอีกในโตไปอีกยะโฮ อ้าวเฮ้ยเวลาไม่ขึ้นนี่ครับทุกคน เจ็ดจุดสอง นะใช้ได้นะเออเฮ้ยแรงว่ะแรงว่ะแรงใช้ได้ว่ะโอ้ ยทั้งแรงทั้งเท่นะเอาละครับ Lady and Gentlemen และต่อจากนี้ไปเราจะได้ชมความเร็ว Top Speed ของเขากันนะฮะเจอกับรุ่นเดียวกันด้วยนะ McLaren แปดแปดแปดอะไรสักอย่างนะโอ้โหเครื่องคันนี้นี่แสบดากมากเสียง <laughs> แน่นมากฮะสาม สอง หนึ่งไปครับโอ้โห โอ้โหในโตว่ะแรงว่ะ เอาละฮะ top speed สามร้อยเจ็ดสิบสองครับแล้วก็อัดในโตเข้าไปฮะไปกันทุกคนโอ้โหโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยหกสิบโอ้โห ใช้ได้นะไปดูข้างในกันนิดนึงนี่เรือนไมล์เขาก็สวยนะครับทุกคนเท่มากนะโอเคโอเคไปดูด้านนอกดีกว่าเฮ้ยรถรถเขาหายไปไหนละอีกคันนึงอะ เอาหายไปเลยฮะ เอาละไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะกดในโตขาลงฮะเอาละฮะกดเลยครับ กดไปแล้วฮะโอ้โหก็สี่ร้อยหกสิบเท่าเดิมนะทุกคนโอ้โห จบไปแล้วจ้า สามสิบห้าจุดสาม วินะเป็นยังไงกันบ้างล่ะ แรงไหมล่ะนะ อื้อหือดูดิดูดิดูความงามดิทั้งงามทั้งแรงนะเออ เอาละครับทุกคนฮะข้างหน้าเราเนี่ยจะมีแรมอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเหินแรมกันหน่อยนะ โอเคนะ จะขึ้นไปบนสะพานได้ไหมนะครับกับความเร็วเท่านี้ยูฮูโอ้โหสบายครับนี่โอ้โห แม่งล่วงเลยวะ เฮ้ยนักขับเป็นอะไรมากไหมเนี่ยโอ้ยยังสบายอยู่จ้า ยังมีชีวิตอยู่นะยังสบายดี เอาละครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปลงทางเหินกันอีกที่หนึ่งเลยครับตรงนี้เลยนะโอ้โหเอาละเอาละเอาละเอาโอ้โห โอ้โหสบายนี่ <laughs> โอ้โห เฮ้ยรถชน ล้อเบี้ยวเลย เอาละครับทุกคนฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าแมคคลาเรนคันงามคันนี้ถ้าชอบคลิปนี้รถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะไว้มาดูกันอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นไรฝากติดตามกันด้วยบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้